วันนี้เรามีเมนูขนมหวานที่ดีต่อสุขภาพกับเมนูกระยาสารท สูตรนี้มีแคลอรี่จากมิตรผลไลท์ชูการ์อยู่ประมาณ 281.25 แคลอรี่ ต่อกระยาสารททั้งสูตร โดยทั่วไปหากเราปรุงด้วยน้ำตาลปกติ จะมีแคลอรี่จากน้ำตาลอยู่ที่ 562.5 แคลอรี่ เพียงแค่ปรุงด้วยมิตรผลไลท์ชูการ์แคลอรี่จากน้ำตาลก็ลดลงไปถึง 50% เรามาเริ่มทำกระยาสารทกันเลยค่ะ ใส่มิตรผลไลท์ชูการ์ลงในภาชนะ ตามด้วยกะทิสำเร็จรูป น้ำ และแบะแซ นำขึ้นตั้งไฟ รอเดือดปรับเป็นไฟอ่อน เคี่ยวต่อจนส่วนผสมเหนียวข้น ปิดไฟพักไว้จนอุ่น ใส่ข้าวตอกคั่ว ข้าวพอง ถั่วลิสงคั่วและงาขาวคั่ว คนให้เข้ากัน ตักลงในถาดที่เตรียมไว้ อัดให้แน่น พักไว้จนส่วนผสมเย็นสนิทและทรงตัวดี ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อย่าลืมนะคะ มิตรผลไลท์ชูการ์ อร่อยเต็มที่ แคลอรี่นิดเดียว